และวันนี้มาต่อกันที่งานเฉลิมฉลองสุดอลังการในงาน Lux ครบ 90 ปี กับการปรากฏตัวของเหล่า 5 Lux Star อย่างสินใจเปล่งพานิช คัทลียากระจ่างเนตร เมธานีกิ่งพยม ซีริต้าเจนเซน และ Lux Star คนล่าสุดอย่างดาวิกาโฮเน่ร่วมตัวกันมาสร้างและส่งต่อแรงบันดาลใจให้สาวๆอวดเสน่ห์ผิวหอมนุ่มสุด spark พร้อมร่วมเปิดนิทรรศการยิ่งใหญ่อย่าง House of Lux ที่รวบรวมตำนานอันเลอค่าของแบรนด์ Lux ที่ช่วยเติมเสน่ห์ผิวหอมเกินห้ามใจให้สาวๆมานานถึง 90 ปี
ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกันนะคะ และตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับน้องลักษาคนใหม่คือน้องใหม่ด้วยค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ ก็ได้ใช้ลักซ์มาตั้งแต่ เด็กๆเลยค่ะ ก็ในฐานะที่ได้เป็นลักซ์สตาร์ค่ะ ใหม่ก็ภูมิใจมากๆ การที่มีผิวหอมเนี่ยเป็นต่อนะคะ จะทำให้ตัวเองมีความมั่นใจและมีเสน่ห์ก็ขอฝากลักซ์กับผู้หญิงทุกคนด้วยนะคะ
นอกจากนี้ Lux Star ทั้ง 5 ยังได้ร่วมอวดเสน่ห์ผิวหอมนุ่ม ดังอาบผิวด้วยน้ำหอมกลิ่นกุหลาบฝรั่งเศสทุกวัน ด้วยครีมอาบน้ำ Lux Soft Touch สูตรเพื่อผิวหอมนุ่มเนียนเกินห้ามใจ โดดเด่นด้วยกลิ่นหอมจากกุหลาบฝรั่งเศส ที่รังสรรค์โดยนักปรุงน้ำหอมระดับโลกอีกด้วยค่ะ